อาจารย์
จากข้าวสองต้นมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจากต้น
ไลฟ์แล้ว นะครับติดตามอาจารย์เลยครับ ด้น
พี่น้องเบิ่งเขา
สดเลยเด้อ
แต่ตอนนี้อาจารย์ให้อยู่ประมาณไม่ถึง 80แต่ว่าน่าจะถึง80อีกประมาณสัก10กว่าวันน่าจะถึงเพราะว่าบางที่กีบบางกีบมันกำลังแตกขึ้นมาเพิ่ม
ไม่ถึง80แล้วอาจารย์
อันปลูกห่างกันนะอาจารย์
ฮะ
สองรุ่นนะครับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ปลูกทีหลัง
ก็
ไม่ถึง80
ครับ
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งถึง80ไป
เอาง่ายดูง่ายดู
ป้าสิแม่
ง่ายดูคือแปลว่าอะไรนะพี่ยุทธเอานับ
ง่ายดู นับ เอาลองไปนับดิเกษตรกล้วยๆไปนับดิเนี่ย
เอา เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้แล้วครับ
เอา
นับเบิ่งเอา
ให้ผมลงใช่ไหมยุทธ
ฮะ
ผมปลูกให้ผมลงเอาเดี๋ยวลงนับเลย
ลงเหรอ เอามา
เอาลองเอา
เดี๋ยวตั้งกล้องกัน
พี่น้องเบิ่งเขาน้ำกันเอานี่
โอ้ย
เนื้อที่สองงานนี่แหละครับใครที่ติดตาม
นับ นับคร่าวๆ
นับคร่าวๆ
EP 1 EP 2เด้อ
ปลูกแล้วก็ต้องไปนับน้ำ
ปลูกแล้วก็ลงมานับเดี๋ยวให้กระสือกล้วยนับ
โอ้ไผ่ปลูกเขานี่มันงาบ่ถอนนี่เอา
โอ
หนึ่ง้
ฝากถึงคุณ
นับเลยเนาะ
เอา
แม่ครับผมเดี๋ยวนับน้ำกัน
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบภาษาไทยแล้วกัน
10 แล้ว
11 12 13 14 15โอ้มันต้นใหญ่แล้วอาจารย์
เอา
5แล้ว
16 17 18 19 20 21 22 23 3 24 25 26 27 28
28แล้วมาผมลงไปให้
อันนี้ 29 30 31 32 33ต้นเล็กนับไหม
นับหมดนับหมด
34 35 36 37
พี่นุ่นมาดูพี่นุ่นมาดู
38 39 40 41 42 43 44 45 46 47นะ48 49 50
50
51 52 53
53แล้วพี่นุ่นดูพี่นุ่น
54นะ55 56 57 58 59 60 61
61
62 63 64 65 66 67 68 69 70
เนี่ยนะอยู่ข้างมือนั่น
71
นั่นนะข้างมืออีกต้นหนึ่ง 72 72
นี่เหรอ 72
72
72เหลืออยู่ประมาณ8ต้นจะเข้า80แต่ว่ามันกำลังกินแตกข้างออกมาอีกมีกีบเล็กใต้แตกขึ้นมาเพิ่มนะ
ปลา
จาก2ต้น
อ๋อ
จาก2ต้น
มันมี
ตอนนี้ขึ้นมาเป็น72ต้น
72ต้นก็น่าจะถึง 80เพราะว่าอาจารย์เคยลองทำไว้ว่ามัน
ต้นเล็กต้นใหญ่ปนเลยต้นเล็กก็ออกมาอยู่
ครับผม
จะได้กี่ต้นก็ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ80นะ
โอ้
แต่ต้นเดียวเนี่ยอยู่100กว่านะ
พี่นุ่นที่อยู่เมืองเพนบอกว่าได้กี่ต้นน่าจะซื้อ จะเสี่ยงดวง
82เอ้ย
72
72 72
72 โอ้72อาจารย์
ก็ค่าคือค่าเฉลี่ย
โอ้พี่นุ่นดู
ครับ
ที่อาจารย์เคยทำไว้มันอยู่ที่เรท80
ครับ
ถ้าดำ2ต้นนะแต่ถ้าต้นเดียวนี่ขึ้น100
ครับ
โอ้
รู้ไหมว่าทำไมมันขึ้น100
ทำไมถึงขึ้นร้อยอาจารย์เพราะอะไร
ทำไมอาจารย์
ก็ผมบอกว่าเวลาข้าวมันแตกกอต้นเดียวนี่
ครับ
กีบต้นเดียวเนี่ยมันมีพื้นที่ออกด้านข้าง
โอ้
แต่2ต้นเนี่ยต่างคนต่างเบียด
ครับ
เห็นไหมวันนี้โอกาสที่ต้นเดียวมันแตกจากใต้ดินมาพร้อมนะมันได้แต่สองต้นมันเบียดกันปุ๊บมันแตกใต้ดินมาได้น้อยกว่า
อ๋อ
ครับ
นี่แหละทำไมปลูกมันต้นเดียว
อาจารย์หรือว่าเราจะไปหาต้นที่มันได้80ให้เกษตรกล้วยลงไปหาอีก
อภิยุทธ์เปลี่ยนกันดิเปลี่ยนกัน
ถ้าฝั่งนู้นได้เพราะว่าฝั่งนู้นเปิดไอ้ปลูกก่อน
อันนั้นปลูกก่อนอันนี้ปลูกทีหลัง
ถ้าปลูกก่อนนะถึงอันนี้มันปลูกที่หลัง
ครับ
ไอ้ปลูกก่อนนะคิดว่าผมเดินไปวันนั้นน่าจะถึงนะ
แต่มันเสมอกันหมดแล้วนะอาจารย์เท่ากันหมดแล้ว
ผมมองดูนะ มันก็เท่ากันนั่นแหละเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าพี่น้องเกษตรกร ลองเอาแนวทางการทำงานในขบวนการที่บอกว่า ทำง่ายๆเฮ็ดแบบคือจังขี่ข้านแน่
ครับ
คือขบวนการที่ให้จุลินทรีย์นั่นก็คือพอดอของกรมพัฒนาที่ดินเข้าไร่เข้านาเข้าสวนอย่างที่อาจารย์ย้ำเสมอแหละ
พอดอ ครับอาจารย์
ทำไมต้องให้พอดอเข้าไปเข้าไร่เข้านาเข้าสวน
ครับ
เฮาสิได้เฮ็ดงานแบบขี้ข้านแน่
ครับ
อืมนอนเว้นได้บ่
จะมันหลาย
ก็ผมบอกว่าเกษตรกรทำนาดำก็ดีทำนาอะไรก็ดีปุ๊บถ้าพอดอเข้าไปปุ๊บต้นข้าวถ้าฉีดฮอร์โมนได้ฮอร์โมนของจุลินทรีย์ของพอดอเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ต้นข้าวมันจะยืดหนีหญ้า
อืม
ผมเคยพูดเสมอแต่เกษตรกรมีแต่บอกว่าเอาฮอร์โมนไปฉีดเอาฮอร์โมนมาฉีดฮอร์โมนมันไม่ได้มีธาตุอาหารอาจารย์
ฮอร์โมนไม่มีธาตุอาหาร
มันจะมีจังไหนมันคือจุลินทรีย์ก็คือน้ำเข้ามาก็คือแต่จุลินทรีย์ที่เขากินเช้าแลงกันนี่แหละตอนแลงกันเนี่ยนะ
เอาเดี๋ยวอาจารย์
ก็คือกลุ่มยีสต์นี่แหละครับ
สงสัยแล้วทีนี้สงสัยแทนพี่น้องมีความเข้าใจถูกมาโดยตลอดว่า
ครับ
ยุทธมียากไหม
ฮอร์โมนมันคือธาตุอาหาร
มันจะไปเอาธาตุอาหารอะไรมาเพียงพอมันมีมันก็มีพอกระเทิน
อ๋อ
เอาน้ำเอาผมถามว่าเอาต้นกล้วยมาหมัก
ครับ
ครับ
ต้นกล้วยมันทำให้เกิดกระบวนการอยู่3อย่างคือแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์ถ้ามันจะไปเอาโพแทสเซียมไปพอเอาไนโตรเจนเพียงพอต้นกล้วยมันจะมาจากไหน
ครับ ครับ
เพราะในตัวมันเองก็ได้แค่เซลลูโลสที่มันแตกตัวมามันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอก
เออ
พี่น้องต้องเข้าใจระหว่างธาตุอาหาร
ครับ
กับ
กับ ฮอร์โมน
ฮอร์โมนกับ
ครับ
คือมันต้องแบ่งส่วน
อ๋อ
บัดนี้ผมถามว่าแร่ส่งเสริมที่จะให้มันแตกกอแตกลำเนี่ยแคลเซียมเนี่ยมันจะเพียงพอเนี่ย
ครับ ครับ
ผมบอกว่าแคลเซียมเวลาพืชมันนำไปใช้เนี่ยโอ้ยขบวนการมันซับซ้อนที่ตายผมจะพูดอธิบายรายละเอียดเพื่อพี่น้องก็จะให้ผมว่าอาจารย์บอกว่าเข้าใจบอกว่ารู้เรื่อง
ครับ
เวลาแคลเซียมเวลามันทำงานเนี่ยไอ้เนี่ยกระดูกเข้าเวลามันทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำงานด้วยตัวมันเองไม่ได้เพราะมันเป็นหิน
ครับ
เวลามันทำงานเนี่ยมันต้องทำให้แอมโมเนียมาจับตัวมันแต่แอมโมเนียที่มาจับตัวมันต้องเป็นแอมโมเนียที่มีพอดอที่อยู่ในแอมโมเนียคือไรโซเบียม
ครับ
แล้วก็ที่อยู่ในข้าวคืออะไรอาจารย์พูดเมื่อกี้คืออาซอสไปริลัมเห็นไหมและกลุ่มอานาแมกไอแบคทีเรีย
ครับ
ครับ
กลุ่มนี้มันต้องมาดึงเอาแคลเซียมไปใส่ในต้นให้
ครับ
พืชมันถึงจะมีแคลเซียมสมบูรณ์
อ่า
ที่สมบูรณ์หมายถึงว่าพืชมันถึงจะมีและนำไปใช้ได้ 200-300% ไม่ใช่แค่
ครับ
2%
อ่าใช่เลยครับอาจารย์
จะเอา 2% ถึงเอา 200-300%
เอา 200-300อาจารย์
ก็นั่นไงถ้าจะเอา
ครับ
200-300 ต้องทำผ่านกระบวนการของพอดอ
พอดออืมครับผม
เห็นนะ เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วมันพอดอเนี่ยมันไม่ใช่ไปเอา <laughs> ไอ้อะไรนะ เอาน้ำหมักตัวเดียวมานะ
ครับ
เนี่ย
อาจารย์ถามหน่อยทำไมข้าวมันจาก2ต้นกลายเป็นแตกกอจนถึง72ต้นหรือบางทีมันต้องไปถึง100หรือ80อาจารย์ตัวไหนอาจารย์ที่ทำให้มันแตกกอ
ก็ผม ถามว่าในกระบวนการของพืชชนิดหนึ่งที่มันจะมีเขาเรียกว่าเอนไซม์หรือว่า ตัวที่มันถูกสกัดออกมาจากนั้นก็คือต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ก็ผมบอกว่าในกล้วยเนี่ยมันมีกระบวนการแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์พืชไม่มีแก่น
อืม ครับ
ลมเอามันลงยากเนี่ยนะ
อืม
เขาเรียกว่าพืชอวบน้ำเนาะ
ครับ
ครับผม
แก่นมันคือลำไส้
ครับ
ครับ
เห็นไหมแค่ลำไส้มันลำไส้เดียวเนี่ยมันทำหน้าที่ยืด
หยวกนะอาจารย์นะ
หยวกมันนะเห็นไหม
ครับ
เห็นไหม ต้นเดียวแป๊บเดียวหน่อล้นดินไหม
แมนครับ
ล้นเลยครับใช่
เห็นไหม แล้วก็ลูกมันเห็นไหมพืชมันไม่มีอะไรเลย ถ้าเราให้ปุ๋ยดีๆไปลูกเท่าแขนเลยนะ
ครับ
เห็นไหมอันนี้คือขบวนการ ไอขยายเซลล์ตัวขยายเซลล์ดีๆมันอยู่ในปี
อ
เห็นไหมเ
ปีกล้วย
ืมปีกล้วย
วลาที่แม่ลูกอ่อน
ครับ
ครับผม
ที่ว่ามีลูกแล้วไม่มีนมให้ลูกกิน
ครับ
เขาก็ให้กิน
ดีเอยปีกล้วยต้ม
ปีแกงปีกล้วยต้มอะไรต้มมันก็
อ๋อ
ต้มหัวปลี
ไปส่งป่ามันก็ไปส่งเสริมเรื่องน้ำนม
ครับ ครับ
ครับผม
มันมาอยู่ในข้าวมันก็ไปส่งเสริมให้เมล็ดข้าวบวม
อ๋อมีน้ำนม
ใหญ่ขึ้น มีน้ำมีนม
อ๋อ
ถ้าไปอยู่ในผลไม้อะไรอาจารย์
มันก็ทำให้พวกนั้นเกิดเขาเรียกว่า มันก็อะไรล่ะเกิดการมีการแป้งและน้ำตาลขยายฟูได้ใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วถ้าเกิดต้นเล็กๆอยู่อาจารย์
ตัวไหน
ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มาอยู่ในต้นที่
ปีกล้วย
ปีกล้วยไปอยู่ในต้นที่เล็กๆอยู่อาจารย์
ที่ยังไม่มีผลผลิต
ใช่ครับ
ครับ
เขาไปสะสมอาหาร
อ๋อเหรอ
อ๋อเก็บไว้ก่อน
ไว้จนถึงวันมีผลผลิต
ครับ
อ๋อ
วันที่มันยังไม่มีผลผลิตมันก็สะสมไว้ในหนึ่งอยู่ในต้นอยู่ในเปลือกอยู่ในผนังเซลล์อยู่ในใบสารพัดที่มันจะเก็บไว้
ครับ
เพราะทั้งต้นทั้งตัวมันเองเนี่ยเวลาพืชมันกินอาหารเข้าไปปุ๊บมันจะส่งเสริมตัวที่เป็นตัวส่งเสริมจุลินทรีย์ทั้งจุลินทรีย์ทั้งตัวแร่ธาตุโดยเฉพาะโพแทสเซียม
ครับ
มันเป็นหัวหน้าจัดตั้งรัฐบาลพืชอาจารย์เคยย้ำเสมอมันจะบอกเองหรอกว่าธาตุอาหารตัวนี้สังเคราะห์แสงออกมาแล้วไปไหนตัวนี้ไปไหนไปไหนมันก็จัดสรรปันส่วนไว้อันที่ยังไม่ใช้งานมันก็ไปทำสต็อกไว้
ครับ
ครับ
บ่าวยุทธทำนาน15เท่าไหร่15 16ไร่
ใช่ครับอาจารย์
กินมือเดียวหมดบ่
ไม่หมดครับอาจารย์
เอาไปไว้ใส่
เอาไว้ในยุ้งในฉาง
ขาย
ก็นั่นไง มันก็ต้องมียุ้งมีสางของมันที่จะเก็บ
<chuckles> ครับ ครับ
อ๋อ
บ่แม่นว่ามันสิเอาไปทิ้งไปทงมันบ่ทันได้ใส่อ่ะ
ครับ
สมมติว่าบ่าวยุทธเฮ็ดเขากำไว้เป็นว่าสิเอาไว้เฮ็ดบุญข้าวสาก
ครับ
ครับ
บัดนี้เขากำสิเฮ็ดบุญข้าวสากบุญข้าวสากเดือนไหนเดือน
ครับ
ครับ
10เดือน1เดือน2เดือน3ก็ต้องค้างอ้อเหมาะไว้หั่นเพราะมันบ่ทันถึงเวลาได้ใช้
อื
ครับอาจารย์
ม
เหมือนกันครับพืชเขาเหมือนกันเขาหาธาตุอาหารมาได้เขาก็ต้องมีที่เก็บของเขา
ครับ
ถ้าพูดได้อยากรู้ดีก็ต้องไปเป็นพืช
อาจารย์อย่างแปลงข้าวสาธิตแปลงนี้นะอาจารย์
<laughs>
ถ้าเกิดผมมองด้วยตาเปล่านี่คือมันงามพอแล้วผมจะไม่ใส่อะไรเลยนี่ได้ไหมอาจารย์
ให้ฉีดทางใบ
อ๋อฉีดทางใบ
ผมบอกว่าเมื่อกี้
ครับ
ตัวที่จะเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาลคือ
ครับ
โบรอน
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 โบรอนทำงานตัวเองได้ไหมไม่ได้เห็นไหมเวลาเขาทำงานเขาทำงานคู่ร่วมกับแคลเซียม
ไม่ได้
ครับ
ครับ
เพื่อให้แคลเซียมเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวประกบ
ครับผม
ครับผม
เห็นไหมตัวโบรอนมันจะเป็นกาว
ครับ
เพื่อให้แคลเซียมมีความหนาแน่นและมีกาวยึดติดไม่ให้มันร่วงมันแตกมันหักมันงอ
ครับ
ครับ
เห็นไหมเวลาอย่างต้นไม้มันห้อยอยู่ในลูกห้อยตรงเตงอยู่เนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าโบรอนมันเป็นกาวเป็นยางเหนียว
ครับ
ครับ
ถ้ายางเหนียวไม่เพียงพอแคลเซียมดีขนาดไหนไหนก็ต้องร่วง
ร่วงอ๋
อืม
เห็นไหม
อ
คือโบรอนเนี่ยมันเป็นธาตุอาหารที่คล้ายๆกับกาว
แล้วโบรอนมันมาเกี่ยวอะไรกับต้นเมล็ดข้าวจะร่วงเลยอาจารย์
มันส่งเสริมให้แป้งและน้ำตาลไปไว้ที่เมล็ด
เขาเหรอ
ไปไว้ที่รวง
ครับ
เห็นไหมมันจะมีกาวเชื่อมไว้ถ้าน้ำกาวในน้ำนมมันไม่มีกาวประสาน มันก็แยกเป็นขอเม็ดเป็นไข่ขอเม็ดก็ต้องกระแจกไปทัวขึ้นเม็ดบักขามขอหนึ่งขอสองขอสามแมันว่า
ครับ
อืม
ไปสีเขามุนอุยุ
เขาเม็ดแตก
อืมใช่ใช่
เจ้าสิได้กินง่ายบ่ล่ะ
บอกครับอาจารย์
ขายเขาสิซื้อเจ้าว่า ซื้อได้อยู่ซื้อไปเฮ็ดทำ
อ๋อ
คุณสุนีถามว่าช่วงนี้เราใส่ปุ๋ยอะไรครับ
แบบนี้นี่
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรคือตอนนี้ห้ามใส่ปุ๋ย
อะไรดีครับ ห้ามใส่ปุ๋ยเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้คือห้ามนะ
ปุ๋ยเคมีห้ามใส่ครับถ้า
หยุดเลย
ครับผม
จะใส่ต้องใส่ผ่านพอดอคือเอาไปหมัก
พอด
หมัก
เท่านั้น
ไม่ใช่ไปรับรวงอะไรไม่เกี่ยวเลย
โดยเป็นสูตรตัวไหน
ไม่ได้เกี่ยวกัน
ครับ
ที่เราฝากไว้กับปุ๋ยเคมีที่อาจารย์ให้ใส่ไปเมื่อกี้มีอะไรบ้างน่ะ
ครับ
ฝากไปกับจุลินทรีย์
ครับ
ครับ
มันจะไปรับไปรวงของมันเอง
ครับ
อืม
คืองานวิชาการก็คืองานวิชาการ
ครับ
ครับผม
งานที่เป็นวิชาที่เราทำมากันตั้งแต่อดีตการเราก็ต้องนำมาประยุกต์
ปฏิบัติ ครับ
ครับ
บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเขาบอกว่ารับล่วงรับหยังก็เอาไปใส่ยางมั่วตัวลุงลำเพิ่น
ครับผม
เอาไปเอามาใส่เข้าไปแล้วมันบ่ได้กินได้บัดนี้
ครับ
เพราะหยัง
ครับ
เจ้าสิไปขายเฟื่องให้งัวเพิ่นแล้วเจ้าสิบ่ได้ขายเมล็ดเด้ผมบอกไปให้
เอาไว้ปลูกผักนะ
คือเรื่องบางเรื่องเกษตรกรต้องเป็นทั้งผู้คิดค้นแยกแยะวิเคราะห์เป็นนักวิจัยทุกอย่างในตัวเองด้วยเพราะเราเป็นคนปลูก
ครับ ครับ
เป็นคนกินเป็นคนขายเป็นคนหาเงินเข้าจากกระเป๋าจากดิน
ครับ
ครับผม
อย่าเอาแต่งานวิชาการเฮ็ดเกษตรนี่งานวิชาการอย่างเดียวมันไปต่อตัวเดียวไม่ได้
ครับผม
ครับ
ต้องเอาเป็นงานประยุกต์ร่วมกันอะไรที่มันส่งเสริมเรื่องพระแม่ธรณีให้สมบูรณ์และหาธาตุอาหารให้พืชได้อันไหนที่ส่งเสริมก็ไปได้เอาไปส่งเสริม
ครับ
อืม
อย่าเอาไปตัวเดียวแต่ตัวที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือพอดอ
พอ
ครับผม
เพราะว่าตัวนี้มันสามารถทำให้เขาเรียกอะไรทั้งปุ๋ย
ครับ
ทั้งยาทั้งอย่างมาประยุกต์ร่วมกันได้
ผมพี่สุนีบอกว่าให้พี่ยุทธนับบ้าง FC ของพี่ยุทธบอกว่า
อันนี้ตั้งท้องแล้วนะอาจารย์
เออ
ก็ตั้งท้องแล้วไง
อันนี้เขาเรียกว่าตั้งท้องไม่กลมนะอาจารย์
ก็ตั้งท้องแล้วเพราะว่าข้าวเราทำตามเวลาเพราะว่าเรามี
ครับ
ในส่วนของสารปรับปรุงดินในส่วนของจุลินทรีย์มันจะไปตามวันเวลาของมันบ่าวยุทธ60 วันนี่ก็เห็นชัดเจนแล้ว
นี่ครับผม
อันนี้มันแค่50 กว่าวัน
ครับ
ครับ
60 วันเห็นชัดเจนพอ 75 วันนี่ก็แทงสวดออกมาแล้ว
อืม แทง
ท้องสวยเลยนะพี่น้อง
โอ้
ตอนนี้
โอ้ไป
ก็เหลือแต่ ฉีดน้ำหมัก
อีกกี่รอบอาจารย์ถ้าอย่างของแปลงเกษตรกล้วยๆนี่ครับ
ก็แล้วแต่ชอบ
แต่ชอบ
เพราะว่าฉีดช่วงนี้มันจะเป็นโพแทสเซียมเป็นหลักไง
ครับผม
อย่างนี้เนี่ยมีข้อควรระวังไหมอาจารย์
ข้อควรระวังก็คืออย่า <laughs> เขาเรียกอะไรอย่าให้ธาตุอาหารที่มันจะส่งเสริมเรื่องโบรอนให้มันขาด
อืม
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองก็คือพยายามฉีดทางใบบ่อยๆแต่นี้เราฉีดทางใบไม่ได้แล้วก็ปล่อยแม่งเอาไปกุญย่นลงสันหนีมันเลยต้องสิไป
ครับ อ๋อ
พี่น้อง
สาดน้ำเลย
พี่น้องถามมาว่า อาจารย์มีน้ำหมักของอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องมีฮอร์โมนตัวอื่นที่ พี่น้องไปหามาตามท้องตลาดสามารถใส่ได้ไหม
อ้าว ถามก่อน
ครับ
ฮอร์โมนที่ซื้อมาส่งเสริมเรื่องอะไร
อ่า
หนึ่งคุณซื้อฮอร์โมนออกซินมาตอนนี้ห้ามใช้
เดี๋ยวนะอาจารย์ช้าๆนะ ออกซินคืออะไรครับ
ออกซินคือมันพุ่งยอด
อ่า
อ๋อยอดใบ
ถ้ามีไซโตไคนิน มันดูเรื่องราก
ตัวไซโตไคนินคือดูแลเรื่องราก
จริงๆมันทำงานร่วมกันนี่แหละเพียงแต่ว่าช่วงนี้2ตัวเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง
ครับ
ออกซินกับไซโตไคนินสองตัวนี้นะ
ถามว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ถ้าไม่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่แต่น้อยแต่มันอยู่น้ำกันมันมีหมดแล้วแหละ
ครับ
แต่ตัวที่ส่งเสริมได้ดีตอนนี้คือเอทิลีนและก็จิบเบอริน
ครับ
ครับ
เพราะว่าจิบเบอรินมันดูแลเรื่องการส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมา
ครับ
และการออกหมากออกผลของจิบเบอรินทั้งเอทิลีนทั้งเอทิลีนและจิบเบอรินมันทำงานประสานกัน
จิบเบอริน
ครับ
ครับ
แต่พอมันแตก เริ่มออกรวงมาปุ๊บตัวนี้แอปเซซิกมันจะมีประโยชน์ผลงานแล้ว
อื
ครับ
เพราะกลุ่มนี้มันจะมาคุมเรื่อง
ม
ความกว้างความใหญ่ความยาวดูแลเรื่องความแก่ชราอะไรต่างๆมันจะมาคุมตรงนี้แล้ว
ครับ
อ๋อ
คือตัวหนึ่งตัวสองพยายามหลีกเลี่ยงได้แล้วเพราะว่ามันมีเพียงพอแล้ว
ครับ
อืม
เห็นนะถ้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บมันไปปุ๊บ สาวแจ้ก็จะไปเอาไปซื้อไอ้สั้นมายืนเกี่ยวเข่าไปดิ
พี่น้องหลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อหลีกเลี่ยง
ใส่เคียคือขี่บันไดเคียวข้าว
กี่บันไดเกี่ยวเข่าเด้บันนี้
จิบเบอริน อาจารย์เนาะหลีกเลี่ยงคือออกซินกับจิบเบอริน
ก็ ไม่ใช่ออกซินกับไซโตไคนิน
ออกซินกับ ไซโตไคนินโทษทีครับพี่
แล้วก็เน้นจิบเบอรินกับเอทิลีนแล้วก็ตัวแอปไซซิกไป
ครับ ครับผม
เขาจะมีบอกว่าตัวที่จะรับรวงเขาจะเป็นฮอร์โมนรวมแ
ครับ
ครับ
ต่อาจารย์บอกเป็นชื่อๆไป
ครับ
ครับ
แต่ตัวที่ส่งเสริมตอนนี้ตัวบราซิโนไลท์นี่จะส่งเสริมด้านดันให้เวลาข้าวมันถอกออกมามันจะคอยาวๆแล้วเม็ดมันจะยาวมา
ครับ
อ๋อ
เขาขาวเขาได้แค่150 160เราจะผ่านขึ้นมา180เม็ดอย่างนี้นะ
รวงยาวอย่างนี้ใช่ไหม
รวงยาวขึ้น
ครับอาจารย์ครับมี
พวกนี้มัน
FC ถามครับว่าจำนวนข้าวโดยเฉลี่ยที่มันทำได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่งรวง
รวงหนึ่งถ้าเราทำผมเคยทำได้สูงสุดมัน260เม็ด
ต่อหนึ่งรวง
อันนี้ถือว่าเป็นข้าวสมบูรณ์นะทุกเม็ดเป็นข้าวสมบูรณ์นะ
ครับ อ๋อข้าวเต็ม
เป็น ข้าวเต็มเม็ดแบบเม็ดใหญ่ๆเลยแต่ตุ่มๆเลย
ครับ
แต่โดยหลักๆแล้วข้าวแต่ละรวงมันกี่บ่เท่ากันดอก
ครับ
แต่มันมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ100ประมาณ140 150โดยค่าเฉลี่ยของตัวมันเอง
อืมหลักร้อย
ถ้ามันมีความสมบูรณ์อย่างนี้ถึงจะรวงเล็กมันก็ถึง
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าแบบทั่วไปเนาะข้าวปากก้า
ครับ
มันจะได้อยู่50 60เม็ดตัว
เขามากล้าไปน้องคุณจะเข้ามากล้าวะ
อ๋อ
<laughs> คือต้นกล้าเล็กๆอะที่ว่าเราสอนไม่ได้อะ
เอ อเขาพ่อกระเทือน
เออ
เขาพ่อกระเทินอะ
เขาพ่อกระเทือนเขามากล้าพี่น้องคือ
ที่ว่าเขาบอกอยากเกี่ยวแล้วมึงเอา
หวานกล้าแล้วแต่ว่าเราไม่เอาไป
ไปดำให้
ดำเขาเรียกว่า
มันก็มัน
มันทีเกินไปเขาเรียกว่าข้าวหมากล้า
ทีแต่ว่าเราไม่ได้เพิ่มธาตุอาหาร
ใช่ครับก็คือ
มัน
อืม
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยมันก็ได้อยู่ประมาณบางตัวบางรวงมีเยี่ยไม่ถึง 20 เม็ด
ครับ ไม่ได้บำรุงเขาว่า
ครับ
ไม่ได้บำรุงเขาแต่ถ้าเป็นข้าวอย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ100
งั้นเถอะ ครับ
กว่าเม็ดขึ้น
150 180ดีๆหน่อยถ้าเป็นข้าวต้นเดียวเนี่ยไม่ถึงเลยนะ200 เลยนะเอายุทธ
ครับผม ครับผม
นี่แหละเดี๋ยวปีหน้าเราก็มาทำข้าวต้นเดียวกัน
ตามตอนต่อไปติดตามตอนต่อไป
ครับ
โอ้เดี๋ยวมานับเม็ดข้าวอีกแล้วเนี่ยให้นับแล้วกัน
นะครับ
คือโมเดลเรื่องข้าวเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมบอกว่ามันไม่มีใครเป็นเซียนเป็นอะไรหรอก
ครับ
ครับ
แต่ใครจะทำข้าวได้น้ำหนักแค่นั้นเอง
อ๋อ
แมนครับ
เรื่องปลูกเรื่องทำให้มันสวยเนี่ย อะไรก็ทำได้หมดป่ายุทธ
แมนครับอาจารย์
แต่จะทำให้น้ำหนักข้าวขึ้น 2-3 เท่าตัวนี่กติกาสำคัญอยู่ตรงนี้นะ
มีกลเม็ดเคล็ดลับ
อืม
แค่นั้นเองตัวที่จะทำให้ข้าวมันมีน้ำหนักผมเคยพูดเสมอว่าถ้าขาดพอดอ11
ครับผม
12 13ไม่ต้องถาม
นั่นแหละ
เพราะว่าปุ๋ย ใครก็มีเงินซื้อใส่
ครับ
แมนครับ
เห็นไหมฮอร์โมนใครก็มีเงินซื้อฉีด
ฉีดแมนครับ
แต่พอดอนี่เนี่ย ใครจะเอา
รู้จักมาใช้ใช่ไหม
ตัวเองมาเอาความรู้ไปส่งเสริมให้พืชให้ผลผลิต 2-3 เท่าตัวได้
ครับ
ครับผม
นี่คือหลักการทำไมเขาถึงมีพอดอมาให้เกษตรกรได้เรียนรู้ได้ศึกษา
ครับ
ครับผม
และเวลาที่นำพอดอไปใช้นี่ขบวนการตรงนี้คือขบวนการสำคัญ
ครับ
ครับ
เราต้องทำให้เชื้อมันแข็งแรงและมีธาตุอาหารอยู่ในตัวมันได้
ครับ
ครับผม
นี่คือสำคัญเพราะว่าตัวมันเองมันไม่ได้มีธาตุอาหารผมย้ำเสมอ
ครับผม
ครับ
มันจะมีธาตุอาหารต้องหาธาตุอาหารไปเติมในตัวมัน
ครับ
ครับผม
เป่ายศมีรถเนี่ย
ครับอาจารย์
จะไปกรุงเทพทำไง
ถ้ามีรถ
เติมน้ำมัน
ก็ต้องไปเติมน้ำมันแหละอาจารย์
ไม่มีน้ำมันทำไง
ไม่มีน้ำมันก็ไปไม่ได้เดินเอาอาจารย์
รถราคาซื้อมา3 ล้าน
จอดไว้
อยู่ไปบ่
ครับอยู่เอาอาจารย์
<laughs>
ก็นั่นไงผมบอกว่าปุ๋ยมันไม่ได้อด
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ทำยังไงจะเอาปุ๋ยไปฝากในพอดอได้
ครับ
ครับ
นี่คือกระบวนการสำคัญ
ครับผม
ผมไม่เคยแนะนำผมไม่เคยปฏิเสธเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรผมบอกว่ามีต้องใช้แต่ให้ใช้ผ่านพอดอเพราะไม่งั้นมันจะเอาผลผลิต
พอดอ
2-3 ตัว มันพูดแล้วมันโกหกกัน
แมนครับอาจารย์
แต่ถ้าเราเอาปุ๋ยไปหว่านเพียวๆ
ครับ
ผมก็บอกว่า ถ้าหว่านเพียวๆเพื่อกินได้ 200-300% บ่มี
ครับ
สอง
ผู้ใดเป็นหนี้ธ.ก.ส.จักคน
แมนครับ
เนี่ย
นี่
อืมใช่ครับ
แต่ถ้าเราจะเอาตรงนั้นกลับมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินกัน
ครับ
ต้องใช้พอดอเป็นตัวประกอบหลักในการทำเกษตร
ครับ
ผมถึงบอกว่าทำเกษตรไม่รู้เรื่องพอดอถือว่าผิดกติกาทันที
พิษ โอ
โอเคครั้บพี่น้องนี่ครบถ้วนกระบวนความนะครับผม
เนี่ยครับ
ครับ
ติดตามตอนต่อไปอยู่
<laughs>
เรื่อยๆในช่วงของ
อยู่เรื่อย
50วันอยู่
การดูแลเอาหมากเอาผล
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้เขากำลังตั้งท้องอาจารย์ก็บอกแล้วพี่น้องไปติดตามใน
ครับ
คลิปเต็มๆเด้อพี่
YouTube
ครับ
น้องเด้อ นะ
ช่วงนี้ถ้าจริงๆนะถ้าตัดใบได้ก็ดีแต่ว่ามันจะตัดได้ไหมผมก็
ตัดได้ครับเดี๋ยวเกษตรก็จะตัดใบ
ถ้าตัดก็ตัดอยู่เหรียญนี้นะ
พี่น้อง
นะครับนะครับชี้ให้ผม
ตัดนี่เหรียญนี้เลย
มันงามเกินครับจะเลยต้องตัดใบ
แต่เพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มอะไรนะ อาซอสไปริลัมและกลุ่มไรโซเบียมและ
ครับ
ครับ
กลุ่มอนาแบคทีเรีย คือกลุ่มที่ไม่ต้องสังเคราะห์แสงอ่ะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่เกิน มันโคตรมันโพ่
<laughs> โอ้มันโพดมันโพใช่ไหมอาจารย์แต่ว่ามันเกินเกินนะอาจารย์
เอาถ้าจะว่าเกินมันพ่อกระเทินนะมันโพดมันโพ
เออ โอ้
นี่เกษตรกล้วยๆตัดอย่างนี้เลย
ครับ
ตัดอยู่เลทนี้
อ๋อ
เตะให้มันตั้งลึบเลย
ก็ประมาณฟุตหนึ่ง
มันกบยังไงก็ช่างเดี๋ยวยอดใหม่มันแทงทะลุขึ้นมาเดี๋ยวพวกนี้มันแห้ง
ครับ
มันแห้งมันก็จะแทงทะลุขึ้นมา
ตัดได้นะอาจารย์เนาะ
ก็ไม่เป็นไรครับ แต่จะไปตัดถึงโคน ถ้าตัดถึงโคนปุ๊บบ่มียอดบ่มีข้าวกินเลยนะ
ไม่มีแล้วเพราะ
นี่
แล้วเขาอุ้มท้อง
เขาอุ้มแล้วเนี่ยต้องตัดช่วงปลายใบ
เป็นสาวสวยๆเลยนี่
ครับ ต้องตัดช่วงปลายใบทิ้งไปเลยนี่ตัดปลายใบพวกนี้ ไม่ให้ถึงโคนไม่ให้ถึงแก่นเลยนะ
ครับผม
ตัดปลายใบ คือพอปุ๊บมันก็จะกลับตัวตัวมันเองแล้วมันก็จะดัน
ครับ
พอช่วงที่มันดันโผล่ใบขึ้นมาประมาณสักคืบหนึ่ง
ครับ
ไล่ฉีดเลย
อืม
น้ำหมักที่เตรียมไว้จัดการไปเลย
ครับผม
เติบนี่แหละ ตอนนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าตัวสำคัญที่สุดของข้าวช่วง 50-60 วันคือโบรอน
ครับผม
แต่โบรอนมันทำงานตัวเดียวไม่ได้ต้องเข้าใจเด้อ
ครับ
จุลินทรีย์ที่กินโบรอนได้อิ่มหนำสำราญเลี้ยงปูเฟ่มันคือกลุ่มบาซิลัส
บาซิลัส
เห็นไหมกลุ่มบาซิลัสยังไม่พอ ยังมีกลุ่มอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่ากลุ่มดูแลเรื่องเชื้อรานั่นก็คือกลุ่มซีเรียส
ครับผม
บาซิลัสซีเรียส
ครับ
สองตัวนี้เจอกันเมื่อไหร่นะบาซิลัสมันอยู่ในตระกูลเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ
เห็นไหมมาเห็นพวกธาตุหนักๆทั้งธาตุเนี่ย
ครับ
แหมลุงลำเพิ่นละ
ถ้าจะอาจารย์ถ้าจะไปซื้อที่ตลาดก็ไม่รู้จะวิธีการใช้ตรงนี้นั่น
ครับ
ถ้ายังไงเนี่ยจะเอาที่ไหนได้อาจารย์
ก็ในส่วนของน้ำหมักก็โทรหาบ่าวยุทธโทรหาเกษตรกล้วยๆก็เกินทางช่องทาง YouTube ได้เลย
ครับ
อาจารย์ก็เตรียมไว้ให้เพียงพออยู่แล้ว
ครับ
ทั้งสูตร1สูตร2สูตร3สูตร1สูตร2สูตร3บ่แม่นพ่อดอ1พ่อดอ2พ่อดอ3เด้
ครับ
เป็นน้ำหมักที่ประยุกต์มาเป็นสูตรที่1คือเร่งต้นเร่งรากเร่งใบสูตรที่ 2คือเร่งหมากเร่งผล
ฟัง ให้ดี ครับ
สูตรที่3คือดูแลควบคุมเรื่องโรคหนอนแมลง
ครับ
แต่มันมีสูตรที่4คือสูตรที่จะส่งเสริมเรื่องเมล็ดพันธุ์
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันรอดูกลุ่มบาซิโนไลท์ที่จะต้องออกมาได้เยอะก่อน
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ต้องเอาไปเลี้ยงนิกเกิลเอาไปเลี้ยงคลอรีน
ครับ
แล้วก็นำบาซิลัสกลุ่มนี้ไปเลี้ยงให้มันแข็งแรง เพราะว่าอาจารย์เคยพูดแล้วว่านิกเกิลคลอรีนพืชกินน้อยแต่ถ้าขาดปุ๊บหว่านเขาซื้อเขามาหว่านกระสอบหนึ่งเพื่อเกิดอยู่ประมาณจะครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ที่เหลือเม็ดมันงอกมาแล้วมันไม่สมบูรณ์มันก็จะแห้งตาย
ครับ
เห็นไหมเวลาไปหว่านข้าวทำไมโอ้ยข่อยหว่านเขายังหนาแต่มันเขามันเกิดนิดเดียว
ครับ
เห็นไหมนี่คือหลักการของจุลินทรีย์
โอ้
โอ้ครบถ้วน
ครบครบครบครับผม
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมวันนี้ทั้งวันเลยอาจารย์
ครับ
ธรรมดาธรรมดา
ขอบคุณอาจารย์อย่างสูงขอบคุณพิยุทธมาด้วยมาเยี่ยมมาชมเราไปนับกอข้าวด้วยนะ
เป็นการส่งเสริม
ครับผม
ส่งเสริมว่าถ้าเรื่องบางเรื่องถ้าพี่น้องยังไม่เข้าใจคำว่าพอดอ
ครับ
โอกาสที่เราจะไปถึงธกสคือไปเอาโฉนดกลับคืนมันสีซ่า
ครับผม
ประมาณนี้เนาะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับให้อาจารย์ได้พักผ่อนนะครับเนื่องจากว่า
อาจารย์ยืม ไมโครโฟน
วันนี้อาจารย์ทั้งวันเลยครับ ผมในเรื่อง
เดี๋ยวพาพี่น้องเดินรอบแปลงนาเบิ่งนะครับ ลุยกัน
พอดอรวมถึงช่วงเย็นมาก็ในเรื่องของข้าวอีก
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามมาทั้งนี้วันนี้ทั้งวันนะครับ ในความรู้ที่อาจารย์พจน์มอบให้นะครับ ทั้งเรื่อง พอดอทั้ง 17 พอดอนะครับ เมื่อกี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดการดูแลข้าวในช่วงประมาณ 56 วัน 50 วัน 60 วันนะครับ ช่วงที่เราจะดูแลเรื่องผลผลิตแล้วนะฮะ อาจารย์ก็ได้บอกวิธีการไปนะครับ เกษตรก็มาให้ดูโดยรอบแล้วกัน จะเดินรอบแปลงนาครับ อันนี้เป็นชุดที่ปลูกทีหลังเนาะนะครับ ที่เรายืนดูอยู่ตรงนี้อยู่เป็นชุดที่ปลูกทีหลัง ยังไม่ถึง 50 วันนะครับ ปลูกดูครับ ดูแต่ละกอนะครับ เดี๋ยวเกษตรก็จะถือกล้องให้พ่อแม่พี่น้องดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ จะได้ใกล้ชิดกับต้นข้าวนะครับ ในแต่ละกอ ว่ามันอลังนะ อลังเนี่ย นี่ครับนะ อลังการครับ ก็เมื่อกี้นับดูเท่าไหร่นะ 72 72 นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณนี้ครับ เมื่อวันก่อนไว้นับ 66 นะครับ อันนี้ 72 ต้นต่อหนึ่งกอ เพียงแค่เราปลูกแค่สองเมล็ด เอ้ย ไม่ใช่ครับ สองกล้า สองต้นกล้าเท่านั้นนะครับ มันก็สามารถสร้างผลผลิตได้ โอ้ แตกกอขนาดนี้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ปีนี้ก็ลองมาทำให้พี่น้องได้ดูกันนะฮะ เชื่อไม่เชื่อก็ดูตามนี้แหละนะครับ ที่พัทยาก็มีนาของเกษตรกล้วยๆ นี่ครับ โซนนี้นะครับที่อายุ 50 วันเต็ม เขาจะปลูกวันที่ 21 เนาะ อะไร กรกฎา 21 กรกฎานะครับ วันนี้ก็วันที่อะไรละ 11 ป่ะ 11 กันยานะ ก็เท่ากับน่าจะ 2 เดือนเต็มนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศแดดร่มลมตกกับแปลงนาของเกษตรกล้วยๆนะครับ ค่อยๆเดินริมคะนานะ ปลาก็เต็มเลย พ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ตีน้ำดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะครับ อุ้ย กอมันออนซอนเจ้าของอีหลี ออนซอนนะครับ ออนซอนข้าวเจ้าของ <laughs> นะครับผม เอา เดี๋ยวจะค่อยๆเดินคะนาไปครับ เดี๋ยวผมจะตกคะนานะครับผม ก็วันนี้ก็พี่ยุทธก็มาทั้งวันเนาะ บ่าวยุทธพาจวดนะครับ และที่สำคัญครับ FC ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ คุณสุวิทย์ คุณทินนะครับ สวัสดีครับผม คุณมงคล สวัสดีครับ ทักทายมา เชอร์มิสทรีนะครับ มาจากไหนเนาะ นะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษมาเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ Good afternoon นะครับ คุณสนอนะครับ ขอบคุณครับ คุณพี่สุนีนะครับ ทักทายมาทุกคนนะครับ พี่สุนีเนาะ แล้วก็คุณม่นนะครับผม ก็แนวทางความรู้ในการใช้พอดอนะครับ เจ้าจุลินทรีย์ตัวจ้อย ตัวจิ๋วที่เราไม่สามารถมองเห็น แต่มันสามารถส่งผลผลิตให้ เราได้เห็นตามภาพ ที่เกษตรกล้วยๆพาไปนะครับ มาเดินดูรอบ นะครับ ลัดเลาะคะนาไปนะครับโดยรอบนะครับเพราะว่าเกษตรกล้วยตัดหญ้ารอบคะนาแล้วนะครับกัดเตียนแล้วก็เลยเดินมาแต่อาจารย์มาไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันแฉะนิดนึง เนื่องจากฝนตกเยอะนะครับตนตกมาก ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะครับ มีผักบุ้งนะครับ แล้วก็ในดินก็มีจุลินทรีย์ นะครับ อยู่ในดินนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่เกษตรกล้วยใช้ในการปลูกแตงกวานะครับ มาต่อเนื่องเข้าปีที่3แล้วนะครับ แต่ ช่วงหน้าฝนก็ปลูกไม่ได้อย่างนี้แหละเพราะว่า น้ำมันจะฉ่ำน้ำมันจะเยอะนะครับ เพราะอดีตมันเป็นที่ลุ่มอยู่แล้วนะครับ มันเป็นท้องนาเก่านะครับ ท้องนาเก่าท้องนาแก่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผม เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ในบรรยากาศที่ เดินรอบแบบจุกๆนะครับจุกๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นโอ้ยงามครับพ่อแม่พี่น้อง สะออน สะออนเข่าเจ้าของนะครับ ไม่รู้ว่าการปลูกข้าวแค่2เม็ด2ก้ามัน จะขนาดนี้นะครับ ปกติแล้วก็สังเกตคน รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เราปลูกกันเนาะก็เป็นกำเลย หาต้น10ต้นใส่กันขยุมเลย ในการปลูกวันนี้ปลูกแค่2ต้นนะครับ มันแตกกออย่างที่เกษตรกล้วยนับไปดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคันนา สวยงามตามโอ้ เสียงปลาตี น้ำตุ้มๆนะครับ ผม ก็บรรยากาศวันนี้เกษตรกล้วยต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับ ในแปลงในนาของเกษตรกล้วยๆนะครับ ในช่วงยามเย็นนะครับ เดี๋ยวเกษตรกล้วยต้องไปดูน้องแตงกวาของเกษตรกล้วยต่อนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะถ้าสนใจติดต่อนะครับไม่เข้าใจหรือรายละเอียดก็สอบถามเกษตรกล้วยได้มาที่เบอร์นะครับ063นะครับ452 8941นะครับกับเกษตรกล้วยๆนะครับ063 452 8941หรือเบอร์แอดมินเกษตรกล้วยครับ0999266399สวัสดีครับ